ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันเหมือนเคยเนาะวันนี้ก็อยู่ในช่วงกลางสัปดาห์นะเป็นทางฟุตบอลยุโรปแล้วเนาะเดี๋ยวมาสรุปบอลเมื่อคืนกันก่อนนะบอลเมื่อคืน3คู่คู่เอกนะคริสตัลพาเลซเจอกับแมนซิตี้นะแมนซิต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ต่อแมนซิตี้แต่ก็สะดุดเสมอกันไป 0-0 ก็ทำให้แมนซิตี้ตอนนี้เดือดร้อนแล้วนะแข่งมากกว่าทางลิเวอร์พูล1นัดนะนำอยู่4แต้มนะแล้วลิเวอร์พูลนี่มีแมตช์กลางสัปดาห์เจอกับอาร์เซนอลนะถ้าสมมติลิเวอร์พูลชนะได้ จะเหลือแข่งเท่ากันแล้วก็ตามแค่แต้มเดียวนะก็ทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้มีลุ้นแชมป์แบบโอ้โหเต็มตัวเลยไม่ใช่ลุ้นห่างๆนะลุ้นแบบใกล้ชิดเลยสำหรับลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้นะโอ้มาดู9นัดที่เหลือนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะดูจากตามโปรแกรมลิเวอร์พูลนี่ดูจะเบากว่าทางแมนซิซะด้วยซ้ำนะ9นัดที่เหลือนี่โอ้พล็อตเรื่องมันแปลกๆนะมันคุ้นๆนะฮะพล็อตนี้ลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์มาแล้วนะโอเคก็น่าจะทำให้การลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกสนุกมากเหมือนกับทางลุ้นหนีตกชั้นนะลุ้นหนีตกชั้นก็สนุกเหมือนกันทางลุ้นแชมป์ก็สนุกนะจากที่ลุ้นแชมป์เหมือนตอนแมนซินำ10แต้มเนี่ยมันเหมือนจะจืดๆไปแล้วนะแต่ตอนนี้แมนซิสะดุดขาตัวเองแล้วก็ลิเวอร์พูลแรงขึ้นมานะก็ทำให้การลุ้นแชมป์สนุกยิ่งขึ้นใน9นัดที่เหลือนัดสุดท้ายนะตอนนี้แข่งไป29นัดแล้วนะสำหรับแมนซิก็เหลืออีก9นัดแค่นั้นเองในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อ่ะคู่แรกนะแมนซิสะดุดเสมอ 0-0 คู่นี้ก็เสียไปส่วนคู่ที่2เป็นลาซิโอเจอกับเวเนเซียนะลาซิโอต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ลองเวเนเซีย ลาซิโอชนะได้ลูกเดียวนะก็เข้าไปสำหรับคู่เวเนเซียส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นมายอก้าเจอกับเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดต่ออยู่1ลูกผมให้ต่อเรอัลมาดริดไปนะผลก็เรอัลมาดริดชนะสบาย 3-0 ตั้งแต่เบนเซม่ากลับมานี่ก็ อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นสำหรับเรอัลมาดริดนะตรงกลางดีอยู่แล้วแต่ตอนเบนเซม่าไม่อยู่เนี่ยข้างหน้ายิงไม่ค่อยได้นะแต่พอเบนเซม่ากลับมานี่ยิงจะ10ลูกแล้วมั้ง 3-4 นัดหลังสุดนี่สำหรับเบนเซม่าเมื่อคืนก็ยิงไปอีก2ลูกนะสำหรับคาริมเบนเซม่าตอนนี้เรอัลมาดริดขาดใครก็ขาดได้นะแต่ขาดเบนเซม่าไม่ได้จริงๆในชั่วโมงนี้อ่ะโอเคมาพูดถึงบอลวันนี้กันหน่อยวันนี้เป็นคิวของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่2นะวันนี้มี2คู่แล้วก็จะมีแถมทางฝั่งแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมาให้อีก1คู่นะ เตะตี 3กันทั้งหมดเลยวันนี้คู่แรกของทางแชมเปี้ยนลีกก็เป็นแมนยูเจอกับแอตเลติโกมาดริดคู่ที่2เป็นอาแจ็กเจอกับเบนฟิก้าส่วนแชมเปี้ยนชิพเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับฟูแล่มเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอก คู่เอกผมเลือกคู่นี้นะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดนะทีมแก่งจากทางฝั่งสเปนวันนี้เล่นกันที่บ้านของแมนยูนะโอลด์แทฟฟอร์ดเตะกันเวลาตี 3เดี๋ยวมาดูกันเลยคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง วันนี้เตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะอุณหภูมิที่เมืองแมนเชสเตอร์วันนี้ก็9องศาแล้วก็มีเมฆนะไม่มีฝนนะดูจากพยากรณ์อากาศแล้วมาดู Head to Head กันก่อนคู่นี้แปลกนะ Head to Head ผมเพิ่งไล่มาดูหลายเว็บแล้วว่าเคยเจอกันในบอลยุโรปหรือเปล่านะก็เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะก็คือนัดที่แล้วนะแปลกนะแมนยูกับแอตมาดริดไม่เคยเจอกันมาก่อนในบอลยุโรปเจอกัน Head to Head ก็คือแมนยูบุกไปเสมอได้นัดแรกนะ1-1นี่คือการเจอกันนัดเดียวของทั้ง2ทีมเสมอกัน มาดูฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของทาง2ทีมกันหน่อยนะแมนยูก็เพิ่งพลิกล็อก จะเรียกว่าพลิกล็อกก็ไม่ได้ดิเรียกพลิกเอาชนะก็พอนะไม่ถึงกับพลิกล็อกนะ ชนะสเปอร์ไป3-2นะในแมตช์ล่าสุดก็ลูกพี่โดก็แฮตทริกโชว์แฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะชนะไป3-2ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้แมนซิ 4-1 เสมอวัตฟอร์ด 0-0 เสมอแอตเลติโกมาดริด 1-1 ชนะลีด 4-2 แล้วก็มีชนะไบรตัน 2-0 6 แมตช์ล่าสุดก็ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 สำหรับเจ้าบ้านแมนยูนะส่วนทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดนี่น่ากลัวเลยวันนี้ 6 แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะแพ้ 1 ก็ต้องแต่แพ้เลบันเต้ช่วงกลางเดือนที่แล้วนะหลังจากนั้นมาก็ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยชนะโอซาซูน่า 3-0 เสมอแมนยู 1-1 แล้ว 3 นัดล่าสุดที่เล่นในลีกนี้ก็คือชนะมารวดทั้ง 3 แมตช์ชนะกาดิส 2-1 ชนะริวเบติส 3-1 แล้วก็ชนะเซลตาบิโก้ 2-0 เรียกว่าฟอร์มน่ากลัวมากๆสำหรับเรอัลมาดริดตอนนี้นะตอนนี้ก็คือเข้าฝักเข้าฟอร์มแล้วล่ะจากช่วงแกว่งๆไปช่วงปลายปีที่แล้วนะก็ตอนนี้ก็อันดับในลาลิก้าก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 3 เรียบร้อยแล้วนะแซงเรอัลเบติสมาแล้วแล้วก็ทางฝั่งบาร์ซ่าก็ขึ้นมาหมดแล้วนะตอนนี้ทางจ่าฝูงก็ยังเป็นเรอัลมาดริดนะที่ 2 เป็นเซบีย่านะแอตมาดริดขยับขึ้นมาเป็นที่ 3 บาร์ซ่าเป็นที่ 4 ก็เรียงหน้ากันขึ้นมาเรียบร้อยสำหรับทีมใหญ่ๆทางฝั่งสเปนนะอ่ะนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางแอตเลติโกมาดริดเนาะชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 เดี๋ยวมาดูประตูได้เสียของทั้ง 2 ทีมในฤดูกาลนี้กันหน่อยทางแมนยูแข่งแมตช์เป็นทางการ 39 นัดยิงได้ 62 เสีย 51 ส่วนทางแอตมาดริดยิงแข่ง 38 ยิงได้ 66 เสีย 49 ก็ดูดีทั้งคู่นะแต่ว่าทางแอตมาดริดดูดีกว่าทั้ง 2 อย่างนะทั้งประตูยิงได้แล้วก็ประตูเสียนะค่าเฉลี่ยสูงกว่านะ 1.74 ประตูกับ 1.59 ประตูต่อนัดนะแล้วก็ประตูเสียก็ 1.29 กับ 1.31 ก็สูสีกันประตูได้เสียสูสีกันนะใน 2 คู่นี้ เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อยอัปเดตกันนิดนึงตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนมาดูของทางฝั่งแมนยูก่อนแมนยูก็มีทอมฮีตันนะประตูมือ3นะก็ไม่น่าจะมีปัญหาส่วนลุคชอนี่ก็ยังต้องเช็คฟิตนะส่วนเกนวูดนี่เราไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะแต่มาดูทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดนี่โอ้โหเจ็บเพียบเลยนะตั้งแต่มาติอุสกุนย่ากอนด็อกเบียวาลาสโกดานิเอลเวสโตมาเลอมากับเพอร์โมโซแล้วก็ยังมีกาลาสโกนะที่โดนแบนในนัดนี้ลงสนามไม่ได้นะแต่ดูตัวเจ็บแล้วมันก็จะเป็นตัวเก่าที่เจ็บนานๆทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าช่วงเดือนหลังๆเนี่ยไม่มีพวกนี้มาเล่นเลยนะก็จะมีตัวเดียวแหละที่เล่นกันอยู่ก็คือยาลาสโกนะส่วนเฮอร์โมโซเลอมานีเวสนี่เจ็บตั้งแต่ ช่วงปลายปีที่แล้วยังไม่หายนะที่เล่นกันบ่อยๆก็จะมีคาราสโกแต่ว่านัดนี้โดนใบแดงเดี๋ยวมาดู11ตัวผู้เล่นกันวันนี้เจ้าบ้านแมนยู 4-3-3 นะโกเป็น DKR นะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นวารานกับแม็กไวร์ทางฝั่งซ้ายเป็นชอนะคาดว่าน่าจะผ่านความฟิตลงสนามได้ฝั่งขวาเป็นดาโลมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสแม็กทอมมิเน่แล้วก็ป็อกบ้านะข้างหน้าก็เป็นโรนัลโดซานโชแล้ววันนี้แรดฟอร์ดก็ได้โอกาสลงสนามก่อนอีลังกานะแต่แรดฟอร์ดนัดที่แล้วโอ้โหชนะก็จริงนะแมนยูแต่ว่าโดนด่าแรดฟอร์ดคือเล่นแบบเหมือนแมนยูเล่นกัน10คนนะไม่มีบทบาทกับเกมเลยแรดฟอร์ดนัดที่แล้วนะนัดนี้ก็น่าจะได้โอกาสลงเป็นตัวจริงนะ ส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะลูกทีมของดิเอโกเซมิโอเน่นะ 3-5-2 นะ โกเป็นแยนโอบักเซนเตอร์3ตัวเป็นเดยันซาวิดเฟลิเป้แล้วก็ไลนินโดนะ3ตัวนี้ยืนกันมาหลายนัดแล้วเนื่องจากฮาโมโซไม่ฟิตลงสนามสักทีนะเจ็บตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็ไลนินโดลงสนามมาแทนก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลย 3-4 นัดหลังสุดนะส่วนมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวเป็นเดอปอแอไลล่าแล้วก็โกเก้นะโกเก้จากนัดที่แล้วที่ไม่ได้ลงสนามนะน่าจะเก็บตัวไว้มาลงนัดนี้นะ มิดฟิลด์กัปตันทีมนะโกเก้ ส่วนทางริมเส้น2ฝั่งเป็นทางโรดี้กับทางยอเรนเต้นะข้างหน้าเป็นโจกินคอเรอาแล้วก็ทางฝั่งอองตวนกริสมันก็ดูจากตัวผู้เล่นแล้วก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะสำหรับทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดถึงแม้จะเจ็บกันเยอะแต่ว่าชุดนี้เล่นกันมาเดือนกว่าๆแล้วนะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยนะเพราะว่าตัวเจ็บนี่คือเจ็บมายาวนะชุดนี้ก็เล่นลงสนามกันได้อย่างต่อเนื่องนะอ่ะนี่คือ11ตัวผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมเดี๋ยวเรามาดูราคากัน ราคาวันนี้ให้แมนยูเจ้าบ้านต่ออยู่ปอนะสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งดูสกอร์จะน่าจะน้อยนะคู่นี้ก็เหมือนนัดแรกนะมันน่าจะอึดอัดอึดอัดหน่อยโต๊ะเลยเปิดมาแค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็แมนยูเจ้าบ้านต่ออยู่ปอเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดเรามาดูกันเลยว่าผมจะเลือกไปทางไหน วันนี้ผมยังเชื่อใจในทางทีมเยือนนะทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดช่วงนี้ฟอร์มกำลังแรงขึ้นมาจริงๆทางแมนยูนี่ผมเอาจริงๆนะเกมรุกนี่ผมคิดว่าพอใช้ได้อะแต่ผมไม่มั่นใจในเกมรับของแมนยูนะโดยเฉพาะแม็กควายนะตอนแรกแม็กควายนี่ดูแบบเหมือนจะเป็นมีมตลกๆนะเป็นแซวกันเฉยๆดูไปดูมาเฮ้ยมันจริงเว้ยสำหรับแม็กควายนี่คือมันเข้าบอลค่อนข้างเหวอแล้วแม็กควายกับทางวารานเป็นกองหลังตัวใหญ่เนาะแล้วน่าจะมีปัญหาเลยเจอกับศูนย์หน้าเร็วๆอย่าง โจคินคอเรอาแล้วก็ทางฝั่งกิตมันเนี่ยเป็นสายพลิ้วสายเร็วทั้งคู่น่าจะสร้างปัญหาให้ทางแมนยูค่อนข้างเยอะเลยตรงกลางของทางแอตเลติโกมาดริดดีอยู่แล้วนะโกเก้ได้พักมาเต็มๆในนัดที่แล้วนัดนี้ก็น่าจะโชว์ผลงานได้ดีนะวันนี้ผมว่าแอตเลติโกมายันเสมอได้นะวันนี้คู่นี้ในรอบ 16 ทีมเนี่ยผมมองว่าน่าจะวัดกันที่ลูกได้เสียผมว่าน่าจะเสมอกันอ่ะคู่นี้แล้วก็อาจจะเสมอกัน 1-1 เสมอกัน 0-0 หรือเสมอกัน 2-2 ผมไม่แน่ใจนะก็ถ้าเสมอกัน 1-1 ก็ต้องต่อเวลาถ้าเสมอกัน 0-0 ก็ต้องต่อเวลานะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีประตูทีมเยือนแล้วนะกฎของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ไม่มีประตูทีมเยือนต่อให้คุณเสมอกัน 5-5 6-6 นะมันก็ไม่มีผลนะเขาเอาแต้มเป็นสำคัญแล้วก็ถ้าสมมุติมีผลได้เสียเนี่ยก็ค่อยมาดูลูกได้เสียแต่ว่านัดแรกเสมอมาถ้านัดที่2เสมอเนี่ยยังไงก็ต้องต่อเวลาแน่นอนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดกันช่วงนั้นนะช่วงต่อเวลาหรืออาจจะลากยาวไปถึงยิงจุดโทษแต่ผมมองว่าใน 90 นาทีเนี่ยลูกทีมของเอลโชโลเนี่ยนะก็ทางเซมิโอเน่น่าจะยันเสมอกับแมนยูอยู่นะวันนี้ผมเลือกไปทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดเดี๋ยวมาดู2คู่ที่เหลือกันคู่แรกก็แมนยูต่อปอนะผมให้ลองไปทางแอตเลติโกมาดริดคู่ที่2เป็นอาแจ็กเจอกับเบนฟิก้าคู่นี้ในนัดแรกเจอกันมาที่บ้านของเบนฟิก้านะเป็นอาแจกบุกเสมอไปได้2-2นะตอนแรกผมก็คู่นี้ผมจำได้นะผมใส่อาแจกไปเพราะว่ากะว่าอาแจกน่าจะไปยิงเบนฟิก้าได้แต่ว่าเบนฟิก้าก็สู้ขาดใจนะเสมอกันมา 2-2 พูดถึง head to head ของคู่นี้นะ head to head ของคู่นี้เจอกันมานี่ค่อนข้างสูสีนะเป็นอาแจกชนะ2แล้วก็เสมอกัน2แล้วก็เบนฟิก้าชนะ1นะใน5แมตช์หลังสุดก็ถือว่า สูสีกันแต่ว่าในชั่วโมงเนี้ยพูดถึงตัวเลขอย่างเดียวนะเกมรุกของอาแจกนี่คือเป็นอันดับหนึ่งในยุโรปนะเราไม่ได้วัดว่าลีกไหนง่ายลีกไหนยากนะแต่ถ้าวัดกันที่ตัวเลขจำนวนประตูเนี่ยอาแจกเป็นเจ้ายุโรปเลยนะตอนนี้ในการประตูยิงได้นะเอาง่ายๆนะอาแจกเล่นในบ้าน5นัดหลังสุดยิงไปกี่ประตูรู้ไหม5นัดหลังสุดเล่นในบ้านยิงไป25ประตูนะเฉลี่ยนัดละ5ลูกนะเวลาเล่นในบ้านนี่โหดจริงๆสำหรับอาแจกนะวันนี้อาแจกราคามาต่ออยู่ลูกครึ่ง มาดูตัวผู้เล่นกันวันนี้อาแจกเท่าที่เช็คดูแล้ว ลงสนามได้ครบทั้งหมดนะศูนย์หน้าเซบาสเตียนเฮนแลเบอร์คุดลูซานทาดิตแอนโทนีอะไรพวกนี้เกมลุกของอาแจกลงได้ทุกตัวข้างหลังก็ยังครบนะแต่ว่ามาดูทางฝั่งเบนฟิก้ามีปัญหาใหญ่เลยข้างหน้าเซฟฟาโรวิชนะศูนย์หน้าตัวหลักลงสนามไม่ได้ในนัดนี้นะวันนี้อาแจกมาต่ออยู่ลูกครึ่งจากสถิติที่อาแจกเล่นในบ้านนี่อย่างดีเลยนะเฉลี่ยยิงนัดละ5ลูกแล้วก็ชนะต่อเนื่องมาเป็น10นัดแล้วเล่นในบ้านนะวันนี้ต่อลูกครึ่งมันเหมือนจะแพงแต่ผมมองว่าเวลาอาแจกเล่นในบ้านเนี่ยน่ากลัวมากๆนะเบนฟิก้านัดแรกเสมอมาก็จริงแต่ว่านัดนี้ผมอยากเชื่ออาแจกอีกนัดหนึ่งนะเนื่องจากสถิติที่ดีนะแล้วก็ทางเบนฟิก้าก็ไม่ได้แข็งแกร่งจนเกินไปแล้วก็ศูนย์หน้าตัวหลักที่เอามาขู่อาแจกก็ลงสนามไม่ได้ในนัดนี้มีอาการบาดเจ็บก็วันนี้ชี้ชัดไปทางอาแจกนะผมมองว่าอาแจกลูกแรกมีแน่รอลุ้นลูกที่2นะส่วนกองหลังของอาแจกก็ยังไว้ใจได้เล่นในบ้านเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะสำหรับอาแจกต่อให้เจอบาเยิร์นต่อให้เจอแมนซีก็ยังเชื่อใจได้นะเวลาอาแจกเล่นในบ้านนะวันนี้เบนฟิก้าอย่างที่บอกไม่ได้แข็งแกร่งจนเกินไปหน้าตัวหลักก็ลงไม่ได้ด้วยนะวันนี้กัดฟันต่ออาแจกไปลูกครึ่งนะผมเชื่อว่าอาแจกยิงได้วันนี้อาแจกต่อลูกครึ่งผมให้ต่ออาแจกไปคู่นี้ส่วนคู่สุดท้ายถ้าเป็นทาง แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับฟูแล่ม เผื่อใครไม่ได้ตามฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะฤดูกาลนี้ตอนนี้ฟูแล่มอยู่ที่1นะแล้วก็คาดว่าน่าจะขึ้นชั้นได้แน่นอนนะเพราะตอนนี้นำที่2อยู่12แต้มอ่ะซึ่งไม่น่ามีปัญหานะ12แต้มนี่โอ้โหชนะ4ให้แพ้4นัดอ่ะโอ้มันยากนะสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่แบบนี้นะก็ การันตีได้เลยฤดูกาลหน้าทางฝั่งพรีเมียร์ชิพนี่ก็จะมีเจ้าสัวน้อยนะฟูแล่มกลับมานะตอนนี้ฟูแล่มอยู่ที่1เวสต์บรอมวิชอัลเบียนตอนนี้อยู่ที่14นะวันนี้ราคาให้ทางทีมเยือนฟูแล่มมาต่ออยู่ครึ่งลูกพูดถึง head to head ของคู่นี้กัน head to head ของคู่นี้5แมตช์หลังสุดนี้เสมอกัน2แล้วก็เป็นฟูแล่มชนะได้3นะเรียกว่า head to head เนี่ยฟูแล่มดีกว่าชัดเจนฟอร์ม5นัดหลังสุดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจ้าบ้าน5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3ส่วนทางฟูแล่ม5นัดหลังสุดนี่ชนะ4เสมอ1นะเรียกว่าต่างกันชัดเจนนะฟูแล่ม มาเยือนก็จริงแต่ได้เปรียบทุกประตูนะวันนี้มีประตูเดียวที่ทางเวสต์บรอมได้เปรียบคือเป็นเจ้าบ้านนะวันนี้ราคาฟูแล่มมาต่อ ครึ่งลูกนะผมมองว่าทิศทางของฟูแล่มเนี่ยน่าจะกำลังใจดีนะได้รู้ตัวว่าได้ขึ้นชั้นแน่นอนนะแล้วก็ฟอร์มหลังล่าสุดนี้ชนะมา4เสมอ1นี่ก็เวสต์บรอมวิชอยู่กลางตารางอยู่ที่4อ่ะก็ไม่น่าจะสู้ได้นะสำหรับวันนี้ ลูกหนึ่ง2ลูกมีนะสำหรับฟูแล่มวันนี้ผมเชื่อว่าฟูแล่มยังไงก็จะมาเบียดชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้นะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีนะฟอร์มหลังก็ไม่ดีอันดับในตารางก็ไม่ดีนะก็ไม่น่าจะรอดนะวันนี้ฟูแล่มจ่าฝูงทีมเยือนน่าจะมาเบียดเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้นะไม่มากก็น้อยนะไม่1ก็2ลูกอ่ะวันนี้ราคาฟูแล่มต่อครึ่งลูกนะผมเชื่อว่าฟูแล่มชนะได้นะวันนี้ให้ต่อฟูแล่มไปมาสรุปกันอีกที3คู่คู่แรกแมนยูเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะแมนยูต่ออยู่ปอผมให้ลองแอตเลติโกมาดริดคู่ที่2อาแจกเจอกับเบนฟิก้าอาแจกต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ต่ออาแจกเจ้าบ้านนะคู่ที่3เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับฟูแล่มทีมเยือนฟูแล่มมาต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ต่อฟูแล่มไปก็เป็นแอตเลติโกมาดริดอาแจกและก็ฟูแล่ม3ทีมตามนี้เลยสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะที่กระพริบแวบๆอยู่นี่นะ @scsn นะมีแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวก็จะไล่ตอบให้นะส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะส่วนช่องทางในการติดต่อผมก็มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะก็ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper นะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ